สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆสภาพงามๆ1ใน100ครับตัวนี้นานๆจะได้เจอสภาพดีๆราคา 199,000 บาทนะครับกับ Mitsubishi Lancer EX 1.8 Auto ปี 2010 มือเดียวป้ายแดงสภาพกริบๆนะครับเข้าศูนย์ดูแลดีมากๆนะครับใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับคันนี้ผ่อนได้ 3,900 โดยประมาณผ่อน 6 ปีนะครับ 199,000 บาทมาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับอยู่มินบุรีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับใช้งานแล้วโดยประมาณ 150,000 กิโลเมตรนะครับกับรถสวยๆสภาพงามๆ Mitsu EX นะครับที่หลายๆคนถามหานะครับคันนี้ปรับราคาให้กับสมาชิกนะครับเป็นโปรโมชั่นสิ้นเดือนนี้เลยครับรถสภาพพร้อมใช้นะครับใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับราคานี้สภาพนี้นะครับลองหาเทียบเคียงราคาที่อื่นได้เลยครับต้องบอกเลยว่าปรับโปรโมชั่นมาให้ใหม่ถูกใจแน่นอนรถสวยสมบูรณ์ครับการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับบริการพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนนะครับรถพร้อมใช้เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับรถสวยมากๆนะครับการันตีไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่พลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดครับกับ EX 1.8 Auto มือเดียวป้ายแดงปี 2010 ครับรถสภาพงามๆแบบนี้นะครับงามจัดเลยครับนานๆจะได้เจอ EX นะครับคันนี้สวยสมบูรณ์ครับภายในระบบไฟฟ้า Central Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับตัวนี้กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับภายในเบาะหนังเดิมจากโรงงานสภาพโดยรวมต้องบอกว่าน่าจับน่าจองน่าเอาไปใช้งานนะครับใครที่ชอบ EX นะครับก็ลองศึกษาเพิ่มเติมได้ใน Mitsubishi Lancer Club นะครับหรือ EX Club นะครับ ก็จะมีคนที่แบ่งปันประสบการณ์นะครับการซ่อมบำรุงดูแลอะไร ราคาย่อมเยาหาได้ที่ไหนช่างเก่งๆเฉพาะรุ่นหาได้ที่ไหนไปศึกษาได้เลยครับแต่ที่แน่นอนคือถ้าใครไม่รู้จะซื้ออะไรที่ไหนถามผมได้ครับเพราะว่าผมอยู่ใน Lancer กลุ่ม Lancer นะครับแล้วก็มีช่างเฉพาะนะครับเพราะผมเคยใช้ Mitsu Lancer 2 คันนะครับจึงรู้ข้อมูลหลายๆเรื่องของ Lancer EX ด้วยครับฉะนั้นก็ใครสนใจจริงๆก็ถามเข้ามาได้นะครับการซ่อมบำรุงดูแลก็ไม่ได้ยากไม่แพงไม่แรงหรอกครับถ้าเรารู้แหล่งนะครับฉะนั้นตัวนี้สภาพดีมากๆนะครับมือเดียวป้ายแดงเจ้าของดูแลดีสุดๆนะครับรถสวยพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนเอกสารถูกต้องทุกอย่างใครที่กำลังหา EX ชอบมิตซูนะครับมิตซูจริงๆแล้วก็อะไหล่เยอะนะครับมีทั้งตัวมันนอกแล้วก็มีเชียงกงมีศูนย์แล้วก็มีอู่ตามแฟนเพจแฟนคลับหรือพ่อค้าแม่ขายเขาก็เข้าไปขายของในแฟนคลับนะครับก็เข้าไปศึกษาได้ครับรับรองได้ของถูกจริงครับแล้วก็สภาพดีอู่เก่งๆก็มีเยอะนะครับนี่เลยนำมาฝากนะครับเดิมมากๆนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาซอกหน้าซอกใน ครบหมดครับหน้าเดิมท้ายเดิมเนียนๆเอาไปใช้งานเลยครับบอกเลยว่าคัดแล้วเช็คแล้วจัดโปรโมชั่นสิ้นเดือนให้กับสมาชิกด้วยครับราคานี้สภาพนี้นะครับใครจะสดจะผ่อนก็โทรเจรจาสอบถามกันเข้ามานะครับรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับราคาน่าจับน่าจองใช้งานไม่ผิดหวังครับ EX ของดีครับ 1,800 นะครับเครื่อง 1,800 นะฮะใครที่ชอบทรงนี้แนวนี้ก็ต้องบอกเลยว่า หลายๆคนอาจจะกังวลเรื่องอะไรนะครับ แต่ที่ผมศึกษาแล้วก็เคยใช้ Lancer พวก EX ยังไม่เคยได้ใช้นะครับ แต่ก็ดูเขาใช้กันดูร้านที่เขาเปิดราคาซ่อมกัน ก็ไม่ได้แรงอะไรนะครับ มันขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ กับรถสวยๆทรงแบบเนี้ยทรง EX ก็จะเป็นพวก EVO นะครับ ใครที่สนใจก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็นำมาฝากคัดแล้วเช็คแล้วนะครับว่าสวยจริง มือเดียวจริง ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำรับประกันการโอนนะครับ จัดไปครับกับ EX Mitsu สีขาวสวยๆขาวมุกนะครับ ตัวนี้ขาวมุกสวยจริงครับ จัดไปเลยครับ